สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วคุณยายสไตล์เดิมๆนะคะวันนี้มากับนี่เลยค่ะเห็นไหมคะบันไดสวรรค์บันไดเศรษฐีตีตะขะตะขาบเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะวันนี้คุณยายมาแล้วค่ะซื้อมาจากต้นเดียวเล็กๆเลยนะคะเนี่ยกระถางใบเล็กๆซื้อมาตั้งไว้ในห้องกระถางใบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากหนึ่งปีผ่านไปเห็นไหมคะงามมากเลยค่ะ วันนี้คุณยายก็จะมาแยกนะคะสรรพคุณเยอะมากนะคะเดี๋ยวสรรพคุณคุณยายมีไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังเนี่ยค่ะวันนี้คุณยายก็จะมาแยกเขาเพราะว่าเขางามมากและยาวไปก็จะไม่สวย เดี๋ยวคุณยายจะมาแยก เห็นไหมคะ จากต้นเดียวราคายี่สิบบาทที่คุณยายซื้อมา ตอนนี้ก็เนี่ยนะคะ งามมากเลยเดี๋ยวเรามาแยกกันนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม สำหรับปลูก เป็นต้นไม้ฟอกอากาศตั้งในห้องนอนในบ้านได้หมดค่ะ เนี่ยค่ะสรรพคุณก็เยอะนะคะเป็นยาสมุนไพร เอามาเลยค่ะเดี๋ยวคุณยายจะมาทำวิธีการแยกบันไดสวรรค์บันไดเศรษฐี ให้เพื่อนๆชมนะคะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ลองทำตามวิธียายดูนะคะสไตล์ใครสไตล์มันวิธีแยกแล้วแต่ใครเคยทำแบบไหนงอกงามก็ทำแบบนั้นนะคะเราไม่ว่ากันค่ะมาเลยค่ะ ส่วนประกอบของดินที่คุณยายจะใช้ ในการเพาะกล้าเขานะคะ เมื่อแยกกิ่งเขาออกมาแล้ว เราก็จะมาทำเดี๋ยวคุณยายจะตัดเขาออกตัดยอดเขาเพื่อให้สั้น เขาจะได้เป็นพุ่มใหญ่ถ้าปล่อยยาวแบบนี้จะไม่สวยถ้าเป็นพุ่มจะสวยจะเต็มกระถางอันนี้มันเป็น ยาวขึ้นยาวขึ้นมันก็จะไม่สวยเนาะคะเห็นไหมบางกิ่งก็แตกแยกออกมาข้างแล้วเห็นไหมคะเนี่ยแตกข้างมาแล้วบางกิ่ง คุณยายจะไม่ให้เขาสูงมากจะให้เขาสั้นประมาณนี้จะเป็นพุ่มอยากให้เขาเป็นพุ่ม เนี่ยค่ะ อันนี้เขาไม่เป็นพุ่มซะแล้วยาวใครยาวมันแล้วชี้โดชี้เดแล้วค่ะมาค่ะคุณยายทำเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงอันนี้ค่ะส่วนประกอบของคุณยายนะคะคุณยายจะใช้ขุยมะพร้าวนะคะแล้วก็แกบดำผสมกับดินส่วนหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำยาบำรุงกำลังอันนี้ มูลไส้เดือนนะคะวันนี้คุณยายจะใช้มูลไส้เดือนนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะผสมเลยนะคะ เนี่ยค่ะกาบมะพร้าวของคุณยาย ผสม มูลไส้เดือนลงไป กาบมะพร้าวจะเยอะหน่อยนะคะ ตามด้วยแกบดำ กาบมะพร้าวสี่ส่วนแกบดำสามส่วน มูลไส้เดือนหนึ่งส่วนคุณยายจะใช้นะคะ มูลไส้เดือนหนึ่งส่วน ไม่ต้องถึงหนึ่งส่วนก็ได้ค่ะครึ่งส่วนก็ได้ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมก็ได้ไม่ผสมก็ได้นะคะ อ่า คุณยายใส่แค่นี้พอ ตีซะฝาหนึ่งหรือครึ่งฝาหรือสองฝาก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวก แล้วตอนนี้ก็ยาบำรุงยาเร่งรากของคุณยายสูตรคุณยายนะคะ น้ำยาบำรุงกำลัง บางคนถามคุณยายว่าน้ำวิเศษคืออะไรนี่แหละค่ะ คุณยายไม่กล้าเอ่ยยี่ห้อเขา คุณยายก็เลยใช้สรรพนามว่าน้ำยาวิเศษจริงๆแล้วคือน้ำยาบำรุงกำลังของเรานี่แหละค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆมีเนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วคุณยายก็พรมเขา เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ใส่ถุงมือพรมไป ไม่ต้องเปียกมากนะคะ เอาแค่กำชุ่มๆ เดี๋ยวเราขยำ แค่นี้ละค่ะ วันนี้คุณยายไม่ได้ใส่ถุงมือ คลุกเคล้าเขาค่ะ โทษทีนะคะ คลุกเคล้าไปค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ เราผสมดินก่อน เดี๋ยวเราไปตัด ผสมดินไว้ นี่นะคะ คลุกเคล้าไปให้ทั่ว กำแล้วไม่ให้มีน้ำไหลออกมา ถ้ามีน้ำไหลออกมาเราก็เพิ่มแกบดำเข้าไป เอ้ย เพิ่มขุยมะพร้าวลงไปอีกนะคะ หรือว่าจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ได้ อ่ะ คุณยายทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวหลังจากนั้นคุณยายจะ ตัดนี่เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะตัดเขา เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ อ่านี่เลยค่ะ คุณยายก็จะตัดนี่เลยค่ะ เพราะเขายาว คุณยายก็จะตัดอันนี้ก่อน เพราะไม่อยากให้เขายาวมาก และแถมอันนี้เขามีกิ่งอันนี้ด้วย คุณยายก็จะตัดนี่เลยค่ะ เห็นไหมยางอยู่ไหมคะ ก็เราก็ให้ยางเขาแห้งก่อน หรือใครจะหาผ้าเช็ด หรือว่ากระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้นะคะ คุณยายมีผ้า ผ้าอันนี้ผ้าสะอาดนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ มีแอลกอฮอล์อยู่ด้วย ฆ่าเชื้อ ใครจะใช้ปูนแดงก็ได้นะคะ แต้ม ให้ยางเขา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะแตกอีก เราก็ตัดอันไหนที่ยาว เราจะให้เขา แค่ไหน เนี่ยค่ะ แล้วอย่าเพิ่งเอาไปปัก ไปชำนะคะ ให้เขาแห้งก่อน ดูได้ไหม มีต้องหลายกิ่งเห็นไหมคะ เพื่อนๆ ยาวเกินไป เอากิ่งที่แก่ๆหน่อย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แก่แล้ว อันนี้เขาแตกออกเป็นสองกิ่งเลยเห็นไหมคะ เราก็ตัดเขาออกให้เขากิ่ง ให้เหลือเฉพาะอันนี้ อ่า นี่ค่ะ ค่ะยางก็จะออก แล้วเราก็ดันเข้าไปก่อน อันนี้ก็มียางอยู่เห็นไหมคะเพื่อนๆยางเขาเรารอให้ยางแห้งก่อนนะคะ หรือว่ากระดาษทิชชู่เช็ดให้ยางออกก่อนให้แห้งก่อน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอเช็ดยางก่อนนะคะ ให้เขาแห้งก่อนแล้วก็จะมาปักให้เพื่อนๆดูค่ะอะค่ะเพื่อนๆช่วงที่เรารอให้ละไอยางของบันไดสวรรค์ที่เราจะปักชำเนี่ยแห้งก่อนนะคะเราทิ้งไปสักครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะไม่มีเป็นไรเพราะว่ายางเขาจะได้แห้งคุณยายก็จะมาใส่ดินเลยนะคะเนี่ยค่ะหลังจากที่เราหมักเอาไว้เราผสมดินแล้วสูตรผสมดินของคุณยายแล้วเพาะกล้าแล้วใช่ไหมคะคุณยายก็จะมาใส่นี้ไว้ ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะเพราะรากเขาจะได้เดินให้สะดวก กระถางต้นไม้นี่ก็คุณยายซื้อต้นไม้มาคุณยายก็ เก็บเอาไว้ไม่ได้ทิ้งนะคะใช้ของเก่า เนี่ยค่ะ ใส่วางไว้เลย สไตล์คุณยายนะคะสไตล์มันสไตล์ใครสไตล์มันนะคะเราไม่ว่ากันนะคะใครใครทำแบบไหน งอกงามก็ทำแบบนั้นนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ เพื่อนๆ คุณยายอาจจะพูดหลายรอบย้ำหลายรอบก็ไม่ว่ากันนะคะ เอาละค่ะเนี่ยหลังจากนั้นคุณยายก็จะ นำ ต้น บันไดสวรรค์มาปักชำในนี้นะคะกระถางหนึ่งเราสามารถทำได้หลาย แต่ส่วนมากจะอยู่กลางๆจะดีที่สุดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เอาสักสามกิ่งก็ยังดีเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้ากิ่งใหญ่แล้วก็ใช้สอง เอาไว้ ปักชำสวยงาม อ่าหลังจากนั้นแล้วนะคะเราก็ดึงใบนี่ออกได้ รูดใบเขาออกหน่อย รูด เนี่ยค่ะคุณยายสไตล์ใครสไตล์มันนะคะเราไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ คุณยายใช้สูตรดินสูตรนี้ปลูกมาสารพัดแล้วค่ะ ทุกอย่างแล้วค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่งอกงาม แล้วเราก็ตั้งไว้ในที่ร่มหน่อยนะคะ อันนี้พอสองกิ่งพอต้นจะสูงไปด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราปลูกของเราสไตล์เรา ซื้อมาต้นเดียวได้ตั้ง เป็นสิบสิบต้นเนี่ยค่ะกด กดเขาหน่อย เนี่ยค่ะเพื่อน หนึ่ง หนึ่งกระถางแล้วนะคะ ง่ายๆสไตล์คุณยายค่ะ ปลูกไว้ชม ปลูกไว้เล่น ปลูกไว้ไม่ใช่ปลูกไว้เล่นโทษทีเพื่อนๆ ปลูกไว้ในบ้านในห้องในที่ทำงานโต๊ะทำงานได้ค่ะ เราจะเปลี่ยนกระถางให้สวย พอหลังจากนั้นถ้าเขาลากออกแล้วเราก็เปลี่ยนกระถาง เนี่ยค่ะ อันนี้ยาวไป ก็ไม่เป็นไรคุณยายไม่ตัดแล้วค่ะ เพราะว่า แล้วแต่เพื่อนๆสามารถตัดออกได้ครึ่งนึงนะคะ แต่คุณยายไม่ตัดแล้วค่ะ จะเอายาวๆแบบนี้แหละ เพราะว่า กระถางคุณยายมีเยอะ เดี๋ยวคุณยายจะไปใส่กระถางใหญ่อีกทีนึง เนี่ยค่ะ ใช้มือนี่แหละค่ะ บางคนใช้ใครมีไม้ก็ใช้ไม้ได้นะคะ แต่คุณยายตามถนัดของคุณยายค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไว้ในที่ร่มนะคะ วันนี้คุณยายจะไม่รดน้ำแล้วค่ะ แล้วพรุ่งนี้เช้าถึงจะรดค่ะ ง่ายๆสไตล์คุณยายค่ะ รดไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ เพราะเราชุ่มอยู่แล้ว วันเว้นวันได้ค่ะ เด็ดเขา เพราะว่าถ้าปักลงไปทั้งใบนี่ใบจะไปเน่าเป็นเชื้อรา บันไดสวรรค์พืช ฟอกอากาศ สรรพคุณก็มีทางสมุนไพรก็มีนะคะ บันไดสวรรค์ บันไดเศรษฐี ต้นตีนตะขาบ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ กดให้เขาให้แน่นๆ แล้วไปตั้งในที่ร่ม สไตล์ใครสไตล์มันนะคะเพื่อนๆ เราไม่ว่ากัน อ้าว เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ยุ่งยากสไตล์คุณยาย ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไว้ในที่ร่มกันนะคะ อ่านี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บันไดสวรรค์ของคุณยายเห็นไหมคะ บันไดสวรรค์ บันไดเศรษฐี เห็นไหมคะ ปลูก ไม้ ฟอกอากาศ อยู่บ้านว่างๆกันนี่เลยค่ะ ซื้อก็ไม่แพงนะคะ คุณยายตอนนั้นคุณยายซื้อมาต้นยี่สิบบาท แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าต้นเท่าไหร่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆสไตล์คุณยายค่ะไม่ยุ่งยาก เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องรดน้ำนะคะวันนี้ปลูกวันแรกคุณยายจะไม่รดน้ำหลังจากนั้นก็จะรดวันละครั้งไปไว้ในที่ร่มที่ร่มประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนทีนี้ถ้าเขาออกรากเราก็ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้น พอเขาโตเต็มที่รากเต็มที่แล้วประมาณสักสองสามเดือนแล้วก็ ย้ายกระถางเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นพอเขาแตกยอด นี่แหละค่ะบันไดสวรรค์ของคุณยายวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เว้นจากการปลูกผักพืชสวนครัวมาเป็นดอกไม้ต้นไม้ใบไม้ที่เขากำลังนิยมกันบ้างนะคะ เราก็ตามสไตล์ของเราปลูกทั้งพืชผักสวนครัว นี่แหละค่ะ ลองทำตามดูนะคะเพื่อนๆใครที่เคย ยังไม่เคยปลูกใครที่เคยปลูกก็ไม่เป็นไรค่ะสูตรใครสูตรมันสไตล์ใครสไตล์มันนะคะวิธีการอาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ความถนัดของใคร เราไม่ว่ากันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผักที่คุณยายปลูกเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือที่ ลูกหลานสาวคุณยายเขาให้มาจากโรงเรียนหนึ่งต้น จะไม่รอดแล้วคุณยายก็มาปลูกในตะเข่งเห็นไหมคะ เนี่ยได้กินได้กินนี่รุ่นที่สองแล้วนะคะ รุ่นแรกกินไปแล้วค่ะต้นหนึ่งมีประมาณสิบ กว่าลูกได้แล้วค่ะมะเขือนี่แหละค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นมะนาว เห็นไหมคะ มะนาว ของคุณยายเนี่ยค่ะโทษทีนี่ค่ะ มะนาวลูกเขาจะใหญ่กว่านี้อีกนะคะ อันนี้เป็นพวง มะนาวพวง นี่ค่ะไม่มีเม็ดนะคะมะนาวเนี่ย รับประกันได้น้ำดีไม่มีเม็ดอันนี้ยังไม่ยังไม่เล็กยังไม่ใหญ่พอนะคะยังเด็ดไม่ได้ ใหญ่จะใหญ่กว่านี้ค่ะส่วนนี้ก็พริกโทษนะคะเพื่อนๆพริก พริกนี่งามเอางามเอา เดี๋ยวต้องใช้ ฮอร์โมนไข่ กับฮอร์โมน นมสดจะช่วยให้ ออกดอกอันนี้ก็เป็นกระชายของคุณยายนะคะ นี่ค่ะกระชายใบเหลืองเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณยายให้ซะเต็มที่เลยค่ะ นี่ค่ะจากต้นเดียวเห็นไหมคะเพื่อนๆใบเขาจะเหลืองเลยเพราะอะไรรู้เปล่าคะ เพราะคุณยายเนี่ยค่ะตั้งแดดมากเกินไป แถม ใส่ อะไรเยอะไหมคะนี่ค่ะน้ำซาวข้าวคุณยายใส่ซะเยอะเกินเทพวกลงไปหก นี่ค่ะ กำลังงามเลยนะคะกระชาย ส่วนอันนี้ก็ข่านี่ค่ะหักไปเลย โดน นี่ค่ะ คะน้า คะน้าเม็กซิโกคะน้าต้นผงชูรสของคุณยายเห็นไหมคะ นี่องุ่น องุ่นต้นองุ่นค่ะ องุ่นคุณยาย ส่วนอันนี้ก็เป็นกวักมรกตคุณยายทำไว้ ของคุณตา ก็คุณยายแยกไว้อันนี้ เนี่ยค่ะตอนนี้คุณยายก็ คุณตาเขาชอบปลูกต้นไม้ใบแล้วเขาก็ไม่อยู่แล้วมันก็โทรมคุณยายก็เลยต้องมาปรับปรุงให้เขาใหม่ เนี่ยค่ะถึงเขาไม่อยู่เราก็ทำให้เขา เขารักของเขาเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คุณยายก็เลยใส่ กาบมะพร้าว เนี่ยแหละค่ะอันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเสน่ห์จันแดง คุณยายเพาะไว้ให้เขา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเราก็เพาะ แยก อันนี้อะไรต้นอะไรที่เขากำลังนิยมกันคุณยายเรียกไม่ถูกอะค่ะ เนี่ยค่ะแยกไว้ให้คุณตาเขา เขาปลูกเขาไว้แล้วคุณยายก็เลยมาแยกให้เขาเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นพืชที่ ฟอกอากาศทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวนหลังบ้านคุณยายนะคะ อันนี้เขาต้นอะไรก็ไม่รู้คุณยายก็เรียกไม่ถูก สวนหลังบ้านเจ้าของไม่อยู่เราก็มาดูแลรักษาให้เขา ส่วนอันนี้เป็นน้ำหมักนะคะ น้ำหมักขี้งัวคุณยายเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้แล้วก็เอาขี้งัวเทลงไปแล้วก็น้ำเดี๋ยวเราคุณยายจะใช้แต่น้ำเขาค่ะ เพื่อไม่ให้เขาลดความร้อนของขี้งัวเพราะว่าถ้าเราไม่หมักเนี่ยเราเอาไปใส่เลยเนี่ยขี้งัวมันจะร้อนพอร้อนมันก็จะทำให้ พืชใบเหลือง นี่เป็นอีกต้นหนึ่งที่คุณตาทำเอาไว้ หลงเหลืออยู่เดี๋ยวคุณยายจะต้องทำให้เขาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆเอาละค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อ๋ออันนี้ก็เป็นมะขามฝักยักษ์ ปลูกในกระถางนะคะ แต่ยังไม่ได้กินฝัก มะขามยักษ์ เอาละค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะ